ภาพบรรยากาศตามบ้านนอกชนบทในต่างแดน อันนี้เวลา สิบห้านาฬิกากับอีกสิบห้านาที บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย ท้องฟ้าอึมครึมมืดครึ้ม ลมวอยๆ ดูสิไกลๆดิ มีตัวอะไรต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ใกล้ๆนะแหมน้องกวาง น้องกวางก็ออกหากินตามปกติชีวิตประจำวัน เพื่อปากเพื่อท้องเหมือนเดิมเช่นเคย สิหนาวสิอิหยังก็ตาม ฝนจะตกฟ้าจะร้องหิมะตกฝนตกไม่เกี่ยว <laughs> ทุกอย่างเหมือนเดิม วิถีชีวิตสัตว์เมืองหนาวบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ เป็นอึมครึม เป็นแบบ เป็นก็ยังแบบฟ้า ฟ้าแจ้งอยู่เนาะ แต่ว่าก็เป็นแบบ บอกบ่ถูกอะ บรรยากาศประมาณนี้เลย บ่ายสามแถวต้นไม้กลางๆน่ะ ก็จะเป็นลำธารน้อยๆ เป็นห้วยน้อยๆ มีน้ำให้กิน แต่ช่วงนี้บ่มีดอก มีแต่น้ำแข็ง กลายเป็นน้ำแข็งหมด ปกติเขาก็จะลงไปกินน้ำอยู่นี่แหละถ้าเป็นบ้านเราจะเหลือบ่อะ <laughs> กวางฝูงนี่จะเหลือบ่อะ <laughs> มีนะ มีหญ้า มีหญ้าโผล่แล้ว มีหญ้าโผล่ขึ้นมาแล้ว มัน หิมะมันตกมารอบ รอบสองนี่มันจะเป็นแบบหิมะเป็นเปียกๆอะ ตกไปตกมาก็กลายเป็นฝน มันก็เลยเป็นแบบละลายไวจักหน่อย ต้นไม้ต้นหญ้าก็จะโผล่ขึ้นมาไว เขาก็มาเล็มกินตามนี่แหละ เห็น เห็นเป็นเขียวๆอยู่ เป็นหย่อมๆสิบ สิบกว่าโต สิบห้าโต ปกติเนาะ ถ้าเป็นฝูงนี่นะ สิบห้าโต บ่รู้ว่าอยู่ข้างล่างมีอีกบ่ สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า อยู่ข้างบนมีเก้าโต ปกติจะมีประมาณสิบห้าโต ถ้าฝูงนี่นะ บ่รู้มาจากไสอีกบ่ บรรยากาศตามบ้านนอกชนบท เอามาฝาก บรรยากาศหนาวๆ มีอยู่บรรยากาศเดียวนี่ล่ะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ เอาความหนาวมาส่งมาฝากไปทางเมืองร้อนพู้นแหละ หม้องร้อนก็ร้อนร้อน โอ้ แต่มันบ่พอร่ำพอดี อยู่โลกใบเดียวกันไหมเนี่ย น้ำมันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ครบแล้วสิบห้าตัว นี่เขากินน้ำอยู่ข้างล่าง